사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것.
ยังคงเป็นเรื่องฮือฮาข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อทิมพิธาได้โพสต์ภาพคู่กับแอฟทักษอรเป็นครั้งแรก โดยเป็นภาพของทิมพิธากับลูกสาวน้องพิพิมได้ถ่ายรูปคู่กับแอฟและก็ลูกสาวน้องปีใหม่นะคะ พร้อมข้อความที่ว่า Good to see you today ที่มีความหมายที่ว่าดีใจที่วันนี้ได้พบคุณค่ะ และยิ่งตอกย้ำความจิ้นนะคะไปพร้อมกับคลิปที่คุณเต้กันตนาได้เผยคลิปทิมพิธากับลูกสาวน้องพิพิมแล้วก็แอฟทักษอรกับน้องปีใหม่นะคะได้ร่วมเฟรมเดียวกันด้วยสีหน้าชื่นมื่นค่ะงานนี้เข้าไปเม้นกันสนั่น ไอ จี แตกกันเลยทีเดียวโดยมีการแซวว่าว่าที่นายกและสตรีหมายเลขหนึ่งเชียร์ให้ปลงใจกันกิ่งทองใบหยกแล้วก็อีกหลากหลายข้อความนะคะแต่ใดๆก็คือเม้นที่ถามว่าเขาเปิดตัวแล้วหรอซึ่งเต้กันตนานะคะก็ส่งหัวใจให้ไม่ปฏิเสธคำถามดังกล่าวค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาคนในวงการบันเทิงนะคะและก็แฟนคลับด้อมส้มค่ะทนไม่ไหวแห่เชียร์ลั่นนะคะแถมยังแซวทิมพิธาว่าเปิดตัวเหรอแล้วภาพนี้เป็นภาพครอบครัวหรือเปล่าแถมงานนี้นะคะท่ามกลางกระแสฮือฮาหนักมากค่ะทางด้านแอฟทักษอรนะคะก็ไม่รอช้าได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะโพสต์ของทิมพิธาที่ได้โพสต์รูปคู่และข้อความดีใจที่วันนี้ได้พบคุณว่าเช่นกันค่ะดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วยทำเอาแฟนคลับทนความฟินไม่ไหวนะคะแห่เข้ามากระหน่ำกดไลค์ถึง หกพัน กว่าไลค์ค่ะเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นแถมยังเข้ามาคอมเมนต์สนั่นน่ารักเหมาะสมกันมากมายถึงแม่ปีใหม่กับพ่อพี่พิมพ์นอกจากนี้นะคะยังได้เห็นคลิปของทิมพิธาที่เดินจูงมือลูกสาวน้องพี่พิมพ์มาก่อนจะหยุดรอเพื่อพูดคุยกับแอฟทักษอรที่เดินตามหลังมากับน้องปีใหม่นะคะซึ่งในคลิปดังกล่าวนะคะเผยให้ได้ยินคำพูดของทิมพิธาที่ได้คุยกับแอฟทักษอรว่าไว้วันหลังไปทานข้าวกันนะดูให้สนุกนะครับก่อนจะแยกย้ายกันไปงานนี้ทำเอาชาวเน็ตวีดกันสุดๆไปเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ชาวเน็ตยังออกมาจับผิดรูปเบื้องหลังการถ่ายนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทิมพิธาเป็นคนถือโทรศัพท์สีม่วงของแอฟทักษอรขึ้นมาเซลฟี่นะคะ งานนี้ยิ่งเอาจิ้นหนักขึ้นมาอีก ซึ่งหลายคนนะคะก็ลงความเห็นว่าแอฟทิมเนี่ยคุยกันแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หมอช้างทศพรนะคะหมอดูชื่อดัง เคยทำนายดวงของแอฟทักษอรนะคะกับราศีตุลเรื่องของความรักที่มาแรงเป็นอันดับที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้นะคะแอฟทักษอรค่ะถึงกับยิ้มไม่หุบและไปไหว้ย่อให้หมอช้างด้วย โดยหมอช้างนะคะบอกว่าราศีตุลปีหน้าก็คือปีนี้เนี่ยแหละค่ะ เรื่องความรักเนี่ยจะเด่นเป็นที่สุด จากเดิมพระราหูเนี่ยเข้า เรื่องความรักเนี่ยจะเป็นความรักแบบเงาๆไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าใครต่างอายุต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา พร้อมบอกว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อม จากการดูดวงครั้งนี้นะคะก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเอามาประติดประต่อมโนกันต่อว่าปีนี้หกหกแล้วเปิดตัวได้ แถมในรายการแอฟทักษอรยังหลุดคำว่าเริ่มจากเพื่อนสนิทอีกด้วย เอาละค่ะแฟนด้อมส้มนะคะก็รอลุ้นกันต่อไปว่าแอฟทิมเนี่ยจะเป็นคู่จิ้นหรือจะเป็นคู่จริงกันแน่นะคะ แล้วจะสิ้นสุดทางเพื่อนตามที่หมอช้างพูดจริงไหมนะคะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ